เสียงมึงไม่มี
เอาเลยนะ
เริ่มเลยนะคะเอาที่เรา
อ่
ลุลา
โพสต์เมื่อวัน
า
ค่ะที่ใดมีรักที่นั่นมีอกหัก <laughs> กับโพสต์ค่ะ
เสาร์ ประโยคนี้มาจากไหน
มันไม่เกี่ยวกับคู่ที่ฉันนะคะ มันเกี่ยวกับข่าวอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วเหมือนแบบเราทำเพลงไงเหมือนเราก็ต้องเก็บข้อมูลทางรักที่มันแบบว่าสมหวังกับรักที่มันแบบไม่สมหวังอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้มันมีข่าวที่มันไม่ค่อยสมหวังเยอะหรือว่าคู่รักทะเลาะกันหรือว่า สามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ไงเราอ่านแล้วเราก็ เหมือนรู้สึกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเก็บไปทำเพลงแล้วกัน
แฟนๆก็เป็นห่วงว่าอุ๊ยหรือว่าเป็นคู่คุณหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่เลยแบบ
ไม่ใช่
มีความสุขดีแต่แค่แบบพอเราดูข่าวคนอื่นแล้วก็แอบนิดนึงแบบว่า เศร้าใจแทนนิดนึงเลย
คนทักมาถามเยอะไหมคะพี่ลูก
อ๋อไม่หรอกค่ะเขาคิดว่าเขาน่าจะรู้เพราะว่าเราก็เสพข่าวเท่าๆกัน <laughs> ไม่
กับข่าวไหน
ได้นอนเท่ากัน <laughs> เออไม่มีพิเศษค่ะก็มันเหมือนถ้าเราอ่านเยอะๆเดี๋ยวหน้าข่าวมันก็ขึ้นมาเอง
กับข่าวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เออ
แล้วก็เท่าๆกันแต่ว่าเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่ามัน ทำไมความรักมันทุกข์จังเลยอะไรเงี้ยเราก็เคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อนอะไรเงี้ยก็เก็บเอามาเดี๋ยวเอาไปทำเพลงค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกๆเลยไหมที่เราโพสต์โพสต์ความรู้สึกเกี่ยวกับ
นิดนึงธรรมดาเราจะไม่ใช่ธรรมดาเราจะไม่ค่อยยุ่งแบบเรื่องของใครอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้หดหู่จริงหดหู่จริงก็เลยแบบ
เพราะปกติเราไม่ค่อย
นิดนึงละกันอะไรเงี้ย
ถ้าถามในมุมของเรามันหดหู่ยังไงบ้างทำไมเรารู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
อ๋อจริงๆเราว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าแค่ ในอดีตอาจจะไม่มีคนพูดเยอะเท่านี้อันนี้คือพูดเยอะแล้วก็เยอะมาก <laughs> เยอะทุกอย่างคือเหมือนแทบจะไลฟ์สดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า มันเหมือนกันเป็นว่าพอเราไปรู้เรื่องคนอื่นเยอะๆแล้วมันก็ทำให้เรา เศร้านิดนึง ก็เลย ตัดปัญหาก็คืออาจจะพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว ทั้งหมดนี้เราอ่านแล้วเราก็มาประมวลทำเพลงอะค่ะเพราะว่าเวลาเราทำเพลงเราต้องนั่งวิเคราะห์แบบพฤติกรรมความรักของคนว่าเขาคิดยังไงเขาปฏิบัติกันยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อมูลทั้งหมดอะไรเงี้ย
พอเสพเยอะๆแล้วมีโอกาสได้ไปนั่งแชร์กับคนของเราไหมครับที่เป็นเด็ก
เล่าสู่กันฟัง
<laughs>
เออแล้วส่วนฟังเนี่ย
เขาก็เหมือนแบบเธออ่านข่าวเยอะไปแล้ว <laughs>
อ๋อเหรอเขาก็มาเตือนเราบ้าง
เราว่าผู้ชายอาจจะไม่ได้เสพเยอะเท่าเราเนาะผู้ชายเขาก็ไปดูบอลดูอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูเยอะๆแล้วแบบพอเจอผู้หญิงด้วยกันอะเจอผู้หญิงด้วยกันแล้วมันจะคุยเรื่องเนี้ยแล้วพอเราคุยเรื่องนี้เราก็จะเหมือนอินอะเพราะว่าเราทำเพลงรักเพลงอกหักเพลงอะไรเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนเราเอากลับไปเจอเขาแล้วเราก็จะมีความแบบซึมๆนิดนึงเขาก็จะถามเราเป็นอะไร
แสดงว่าเขาดูออกว่าเราแซด
นิดนึงนิดนึงมันก็แบบโอ้มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยเพราะฉะนั้นก็แบบถอยแป๊บนึงพักแบบเสพข่าวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆพอเสพจนโพสต์มันทำให้เราดิ่งไหมหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าอยู่กับมันรู้สึกว่า หมองนวลที่คนนี้หมองหมองไปกับข่าวด้วย
ก็ จริงๆเราว่าน่าจะมีน้องๆเยอะนะคะที่อยู่ในภาวะ ใกล้ๆกันแบบจากที่เราทำเพลงมาแบบสัมภาษณ์มาเยอะอะไรเงี้ยเราว่าหลักๆก็คงเป็นเหมือนพี่ๆสอนน้องด้วยอะว่าแบบ เราก็เข้าใจดีว่าบางเรื่องเราก็ปล่อยวางยากแต่ว่าถ้ามันดีกว่าก็เอาเรามีความสุขก่อนดีที่สุดบางทีก็อยากให้แบบน้องๆผู้หญิงหลายๆคนแบบว่าค่อยๆตัดสินใจอะไรเงี้ยเพราะบางอย่างคือรักที่มันเป็น toxic มากๆมันทุกข์จริงๆอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนกับจากคนที่มีประสบการณ์มาก่อนอะไรเงี้ย
และจริงเราออกจากตรงนั้นมายังไงออกจากวันนั้นน่ะ
มัน
ก็ง่ายมากคือวันหนึ่งมันเมื่อเรารู้สึกว่าเราเติมเต็มตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องการใครแบบเทียบกันระหว่างมีเขาแล้วดีกับมีเขาแล้วไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลือกเท่านั้นเองถ้าเลือกได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะเดินออกมาเองอะไรเงี้ยค่ะ
มันทุกข์ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมาเท่าที่เราอ่านใช่ไหมพี่ลุลา
เธอกระซิบอะไรกันจ้ะ
เออ
อ่าจะฝากให้น้อง
เออ
ทุกข์ที่สุดเหรอก็คงเป็น เป็นนั่นแหละเป็นการที่เหมือนเราตัดออกจากใครสักคนหนึ่งไม่ได้อ่ะ มันก็ อารมณ์แบบเรื่องที่ขออ่ะมัน feel นั้นอ่ะมันคือ feel นั้นอ่ะมันไม่ได้แล้วจริงๆแล้วมันเหมือนมันรับไม่ได้อ่ะว่ามันไม่ได้อ่ะอะไรเงี้ยพอถึงจุดนึงพอเรารับได้ปุ๊บ ก็เดินออกมาแค่นั้นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงใน part การทำเพลงถ้าเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำเพลงมันมีโครงแล้วหรือยังว่ามัน
นั่นสิ
มาแล้วท่อนทูแล้ว
จริงๆ จริงๆเราว่าผู้หญิงทุกคนที่มีความรักกันมาก่อนนะก็ น่าจะต้องพบเจอบ้างถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะไรเงี้ย ขั้นตอนที่เราจะต้องเจออ่ะมันมีอยู่แล้วแล้วก็เราเองก็เคยเจอมาแล้วอะไรเงี้ยจนปัจจุบันคิดว่าถ้าเราจะทำเพลงสักเพลงหนึ่งอ่ะคงไม่ได้ทำในมุมที่เหมือนเราออกจากตรงนี้ไม่ได้อ่ะน่าจะทำเพลงในมุมที่เหมือนว่า เราเห็นแล้ว ว่าจริงๆอ่ะควรจะเดินออกมาตั้งนานแล้วแต่ว่าทำไม่ได้แต่ว่าตอนเนี้ยโอเคแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราจะทำเพลงนะคะน่าจะเป็นมุมนั้นมากกว่าซึ่งเพลงนี้ก็จะออกเดือนมีนาคม
คือมัน
ไม่นานแล้วนี่คุณ
ได้เลยเหรอ
ไม่มันอยู่ในขั้นตอนไงมันเป็นเขาเรียกอะไรอะวงจรแห่งความสัมพันธ์อะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันกำลังจะแตกหักแล้วมันอยู่ในช่วงที่เหมือนสาดกันไปมาเนี่ย มันคือจุดที่เราผ่านมาแล้วซึ่งเราไม่ได้เลือกทำเพลงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ขอก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเพลงที่เรากำลังทำเดือนมีนาเนี่ยมันเป็นวงจรที่จบจากการสาดกันทุกอย่างหมดแล้วมันจบไปแล้วแล้วเราก็เข้าใจแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาไม่รักก็คือไม่รักอะไรเงี้ย
เอาเป็นว่าแฟนสบายใจเนาะพี่ลุลาเนาะ
นั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไร
เออ
หรือว่าเพราะว่า
เลยแค่ศิลปินคนหนึ่งที่อ่อนไหว
กับข่าว
<laughs> กับข่าวเรื่องคนอื่น
หรื เพราะว่าพอเราโพสต์เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยโพสต์คลิปแสดงว่าเรายังแบบว่า
เอง เออเพราะ
เออ
ใช่ไหมมันเพราะว่ามันต่อเนื่อง
ฉันก็ว่าแล้วแหละว่าคนน่าจะแบบว่าเอ๊ะพี่ลุลามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่ฉันมีความสุขดีไป
อ่า
ถือโอกาสสยบข่าวลือด้วยคลิปนั้นไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่เราคิดว่าถ้าเป็นแฟนเมย์ก็จะรู้ค่ะว่าเราเหมือนน่าจะเหมือนอ่านเยอะแล้วมันแบบ มันซึมอะไรเงี้ยเออค่ะ
แต่พอกับคนนี้เราก็แบบความรักคือการเดินทางมากเลยนะ
ความรักคือการเดินทาง
หมายถึงกับคนนี้เราไปแบบว่า
อ๋อ
เขาไปกับเราทุกที่เหมือนกันนะคุณ
ก็จริงๆเราเพิ่งจะมีเวลาว่างตรงกันค่ะธรรมดาแบบคิวไม่เคยตรงกันเลยพอว่างตรงกันปุ๊บ ก็ แบบ2 อาทิตย์อะไปเลยคืออย่าวางแผนนานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงานเข้ามา
เออ
<laughs> อะไรอย่างงานเข้ามาก็2 อาทิตย์แล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราก็แนะนำว่าถ้าเกิดเราอยากจะรู้จักใครสักคนหนึ่งให้มากขึ้นนะให้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วมันก็จะเห็นมากขึ้นว่าเฮ้ยช่วงที่มีปัญหาช่วงที่ต้องถือของหนักช่วงที่เหมือนหาทางไม่เจออะไรเงี้ย เขาแบบแสดงออกมายังไงบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็ทำให้เราประทับใจใช่ไหมคะทำไมหัวเราะแรงครับลุลา
เขาหรือเรา เขาหรือเราใครแสดงออกมาตัวตนชัดเจน
เออ
จริงๆเขาเป็นคนที่ นำนะคือทุกคนจะเข้าใจว่าเราเป็นคนนำจริงๆไม่เลยเราปล่อยจอยเราปล่อยจอยให้เขานำเลยแต่ว่า
เดินนำไปก่อน
เนื่องด้วยเราเป็นคนเดินทางเยอะเราอาจจะเป็นคนเหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเขาเรียก travel light คือแบบต้องถือของน้อยอย่างที่รู้ๆกันแต่นี่ไม่อะเอากล้องไปทุกตัวเอาเลนส์ไปทุกตัวเอาขากล้องไปอีกอะไรเงี้ย
อ่า หมายถึงเขาใช่ไหม
เขาเออเราก็เลยแบบอ่ะนำไปเลยอะไรเงี้ยก็ดีนะคะคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีทริปอื่นตามมาอีกค่ะ
โอ้โห เออ อื
ค่ะ
มปีใหม่มัน happy ขึ้นกว่าเดิมไหมคะคุณ
ปีใหม่เหรอหมายถึงว่ามีแฟนเนี่ยเหรอเลย happy ปกติค่ะเพราะว่าส่วนมากปีใหม่ทำงานแยกกันเขาก็ไปทำของเขาเราก็ไปทำของเราอะไรเงี้ย
ไม่ใช่กัน อืม อืม
แต่หลังปีใหม่พอเราเคลียร์คิวตรงกันได้ต้องใช้ภาษานี้ค่ะก็เที่ยวฉ่ำเลย
เออเที่ยวฉ่ำเลย
จริงๆครั้งนี้มันพิสูจน์ยังไงบ้างที่เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิต2 อาทิตย์ด้วยกันที่ ตื่นมาเจอกันเดินด้วยกัน
ก็ดีนะคะ คือเราก็รู้สึกอยู่แล้วว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบเข้ากับเราได้ดี แต่มันก็จะมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนปัญหาหนึ่งก็เป็นเรื่องอายุอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ไลฟ์สไตล์มันค่อนข้างจะตรงกันเยอะมากอะไรเงี้ย อย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องของแบบเราอาจจะมีประสบการณ์เยอะกว่าอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆแชร์กันไป ถ้าเขาเป็นคนที่เหมือนไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้วอ่ะ เป็นคนที่เหมือนเปิดรับฟังอะไรเงี้ยก็จบใช่ค่ะ
เติมได้ตลอด
แสดงว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเราตัดสินใจนั่งคุยกันแล้วก็จบตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากเราจะเคลียร์ไปเลยแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าที่ต้องเคลียร์เป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าส่วนมากผู้ชายก็ไม่ชอบนั่งเคลียร์นะ เท่าที่เราสังเกตอะไรเงี้ย แต่คนนี้ก็คือ อธิบายให้ฟังอะไรเงี้ย ถ้าเขา มีเหตุผลก็จบอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แต่ในเรื่องอายุที่เรากังวลที่หลายคนจับตามองว่าจะเป็นปัญหาแต่เพราะณวันนี้ภาพที่ออกมามันดูไม่ใช่ปัญหาหลักเลยนะ
ค่ะ เราว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกด้วยหลายๆอย่างมันดูเหมือนจะไม่น่าเข้ากันเนาะแต่ว่า <laughs> เล่น
แต่วันนี้คำว่า
เล่นกีฬาแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ support กันแค่นั้นเองค่ะคือเราว่าผู้หญิงที่ทำงานเยอะอะแล้วมีบทบาทในหน้าที่การงานของเราเยอะอะอาจจะต้องหาแบบผู้ชายที่เขาเติมเต็มในตัวเขาเองแล้วก็ support เราในมุมที่ เหมือนรักและชอบในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราทำอ่ะแล้วมันก็จะยิ่งเหมือนแบบไม่มีใครฉุดรั้งใครอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเราจะมีปัญหาว่าพอเรายิ่งขึ้นสูงอะไรอีกคนนึงเขาก็จะรู้สึกเหมือนหนาวๆร้อนๆอะไรเงี้ย
มันขึ้นไม่ถึงอะไรอย่าง
ค่ะ
เออ
นี้
เหมือนมันอาจจะมี position ที่มันต่างกันเยอะอะไรเงี้ยก็นั่นก็จะเป็นปัญหาของเราที่ผ่านมาแต่ว่าคนนี้เหมือนเขา
อืม
support ทุกอย่างเขารักเขาชอบเขาภูมิใจในงานที่เราทำชอบในสิ่งที่เราเป็นจบเลย
ไม่งั้นใน part ของเราอ่ะเราปรับตัวยังไงให้ไปเหมือนว่า ไปอยู่กับเขาให้ได้อ่ะเพราะว่าที่ผ่านมามันต้องมีประสบการณ์
ก็ เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยแล้วก็เราจะเป็นคนนิสัยเสียหนึ่งคือถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคบคนเนี้ยเราจะทำชั่วใส่เขาก่อน
อืม
ร้ายๆ
ให้เขารู้
ให้รู้ไปเลย
ให้รู้นิสัยไปเลย
เออ
ว่าฉันร้ายแบบนี้ฉันงี่เง่าแบบนี้ฉันแบบหน้าถีบแบบนี้เลยทำไปก่อนเลยเสร็จแล้วก็ถ้ามันดูทรงว่ามันรับได้ว่ะ
เออ
ก็ค่อยเอาส่วนที่ดีมามอบให้ทีหลังอะไรเงี้ย
พี่รู้สึกไง หลายคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะมองว่าคู่เราอาจจะไปไม่รอดแต่วันนี้คุณสามารถคู่คุณสามารถทำแบบจับมือกันมาได้ไกลขนาดนี้ลบคำสบประมาทของเขาได้
ก็เราว่าเป็นยุคด้วยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราว่ามันคงยากกว่านี้เยอะทั้ง position ของสังคมทั้งสภาพแวดล้อมที่หล่อหลอมกันมาคนละยุคอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเท่าๆกันน่ะ อาจจะต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าที่ที่เขามาหรือว่าสิ่งที่เขาชอบและนิสัยที่เขาเป็นน่ะมันดันเข้ากันได้อย่างที่บอกมันก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์เยอะประสบการณ์น้อยถ้าเปิดใจรับฟังทั้งคู่มันก็จะไม่ค่อยทะเลาะกัน เราจะเห็นใจคู่อื่นมากกว่า <laughs> บอกตรงๆเลยเห็นใจคู่อื่นมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างของเรามันเหมือนมันจะ มีตัวอย่างให้เห็นเยอะว่าเราไปเล่นกีฬาด้วยกันเราไปทำกิจกรรมด้วยกันอะไรเงี้ยแต่คู่อื่นมันเหมือนพออายุต่างกันปุ๊บ ก็จะมีคำแบบที่ทำให้เขารู้สึก อ๋อไม่รู้จะอธิบายยังไงอะไรเงี้ยแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นกำลังใจให้ทุกๆคู่ค่ะเพราะว่าความรักมัน เราบางทีเราก็เลือกไม่ได้อะความรักมันเลือกเราเองอะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกคู่ละกันที่อายุต่างกันแล้วก็ค่อยๆเดินกันไปอะไรเงี้ย
อืม คนนี้แหละเนาะคือเจ้าชายที่ตามหา
<laughs> ตอบไม่ได้เดี๋ยวรอตาย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าก็ happy กับ ปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวว่ากันอะไรเงี้ย
โอเคครับขอบคุณพี่ลูก้า
ค่ะ
ตอบสวยทุกครั้งเลยอะ
เพราะมันสวยอ่ะ
<laughs>